สะพาน สะพาน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ดูแนวน้ำ น้ำไม่เท่าไหร่นะปีนี้แต่ว่า เอ่อลม ลมฝนลมพายุนะกำลังคุยกับน้องปั่นจักรยานว่า ทำช่องหรือเปล่า เนาะ ถ้าน้องทำช่องย่าจะได้ ถ้าต้องการประแจนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินทางนี้ไปวัดไปวัด เนี่ยรถเมล์สายเจ็ดห้า บางรักหัวลำโพงว้าว สวยไหมสวยไหม สวยไหมสวยไหม ตรงนี้มีศาลเจ้าด้วยนะนี่ ศาลเจ้าแม่พรหมเมธ เจ้าแม่พรหมเมธ ไปเดินต่อเดินต่อ ตรงนี้มีร้านกาแฟสดโอวัลตินด้วย เออน้ำหวานน้ำแดง นี่ตรงนี้ก็มีร้านหนึ่งกาแฟสด นี่เข้าเข้าถนนเจริญกรุงแล้วนะ กาแฟสดหอมหอม มีวาฟเฟิลไส้กรอก มีขายอะไรบ้างคะกล้วยสามสิบบาท สามสิบบาทยี่สิบบาทนี่อุ้ยนี่คือรถทัวร์ที่เข้ามา พาผู้ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวมาเที่ยว มาเที่ยววัดกันนี่เจริญกรุงค่ะเจริญกรุงเจริญกรุงห้าสิบสอง ไป <coughs> โอ้ อ๋อมีไข่ปิ้ง อืม มีไข่ปิ้ง มีไข่ปิ้งมีกล้วยต้มมี ขนม มีมันต้ม มันต้มมันต้มเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราไปดูวัดก่อน ไปวัดก่อนนะ ขอบคุณน้องอ้ำจ้าน้องอ้ำทักทายเพื่อนๆแม่ปู นี่ที่จอดรถทัวริสบัส ขอบคุณแม่ปูขอบคุณน้องนักปั่นโตโต้โตโต้ นี่รถรถเอ่อถนนตกสายหนึ่งสายหนึ่ง สายหนึ่งในตำนาน เขาเคยเขาเคยขับแบบแรงๆไง แล้วก็เลยอยู่ในตำนานไป <laughs> เหมือนสายแปดหนึ่งในตำนาน นี่มาถึงหน้าวัดนะหน้าวัด เดี๋ยวจะมีมุมเอ่อ เอ เอ็ม พี เอ็ม เอ เอ็ม พี เอ็ม เป็นร้านกาแฟสดด้วยนะขายตั้งแต่แปดโมงเช้า อืม บรรยากาศดีเดี๋ยวไปเที่ยววัดกันดีกว่า มีนวดด้วยนะมีนวดด้วยนะนวดจัดกระดูก สิบโมง ปึ๊บ สวยสวยสวย รถติดรถติดรถติด ติดรถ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 ติดคนเยอะคนเยอะ นี่ค่ะหน้าวัดแล้ว มาถึงหน้าวัดแล้ว ปึ๊บไปข้างในกัน thank you thank you ขอบคุณครับขอบคุณครับ นั่นไงเห็นยานาวาแล้ว ยานาวาก็คือเรือ เรือของวัดนี้สวยงาม ประกาศวัดยานาวา โอเค จะมีรูปปั้นของ เข้ามาแล้วสงบเงียบดีเนาะ วันนี้ทัวร์ไม่ได้เข้ามาเช้าดีจัง ทัวร์ให้ไปจอดข้างนอกหรือเปล่า ที่นี่ก็จะเป็นโรงเรียนด้วยนะคะเนี่ย นี่สวยงาม สาธุสาธุด้วยกันจ้า ขอความเป็นสุขความเจริญ ให้กับทุกท่านนะคะ เออ ความสงบเรียบร้อย ให้กับทุกครอบครัวนะ สมหวังดังที่หวัง <laughs> คิดถึงเพลงอันนี้เลยอ่ะเพลงของใครนะของต้อมป่ะ ให้สมหวังดังที่หวังหวัง ให้สมหวังสมหวัง ไปเราไปไหว้รอ รอสาม รอสามรัชกาลที่สามพระองค์ก็ เห็นความสำคัญของสมัยนู้นนะเนาะ สมัยที่เราใช้เรือ เป็นยานพาหนะอืม เราจะ เข้ามากราบไหว้ท่านก่อน พระองค์พระองค์พระองค์ <laughs> เพราะว่าพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สาม เนาะ ร่มเย็นสงบเงียบดีเพราะว่า วันนี้วันพฤหัสบดีอู้ยังมีร่องรอยมีภาพ เอ่อเป็นรูปปั้นปูนปืนใหญ่ปืนใหญ่ ปืนใหญ่สมัยก่อนนะเนาะ เวลาเรือจีนเข้ามาขนเอ่อสินค้ามาขาย นะคะ